สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ
ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์มูฮัมหมัดอาลี นัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับกลับมาเช่นเคยนะครับพบกันในช่วงของการศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอานนะครับสิ่งที่ เราพยายามที่จะเน้นย้ำกันนะครับในเรื่องของอัลกุรอานนะครับในเรื่องการศึกษาการเรียนรู้ซึ่งมีหลายสเต็ปและหลายรูปแบบนะซึ่งแน่นอนนะครับคนที่เป็นผู้ศรัทธาหรือมุสลิมเราทุกคนก็จะต้องศึกษาในรูปแบบต่างๆที่เราสามารถจะทำได้ไม่ว่าจะเป็นการอ่านนะครับการฝึกอ่าน การท่องจำ การรู้ความหมายการเข้าใจหรือเรียนรู้หรือ นัยยะของอัลกุรอาน ทั้งหมดเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ ผู้ศรัทธามุสลิมเราควรจะต้องปฏิบัติ และที่มากไปกว่านั้นนะครับที่อยากให้มันเกิดขึ้นและก็ควรจะต้องมีนั่นก็คือว่าจัดสรรตาราง บริหารจัดการ นะครับให้กุรอานนั้นกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของระบบการดำเนินชีวิตรายวันของพวกเราทั้งหลายให้ได้ นะไม่ได้เรื่องยากและไม่ได้เรื่องง่ายแต่มันเป็นเรื่องของความเข้าใจ ของการที่เรานั้นเล็งและมองเห็นว่ากุรอานคือวะฮยูกุรอานคือธรรมนูญกุรอานคือทางนำ นะของมวลมนุษยชาติถ้า ตรงนี้เกิดขึ้นในความรู้สึกในความเข้าใจของเราเชื่อเหลือเกินนะครับว่าการบริหารจัดการที่จะนำอัลกุรอานสู่ระบบการ ดำเนินชีวิตนะการใช้ชีวิตของเรานะครับมันก็คงจะเกิดขึ้นแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆพูดง่ายว่าเราทำได้อย่างง่ายดาย นะดังนั้นสิ่งนี้นะครับพี่น้องเราก็ต้องอยากที่ให้มันเกิดขึ้น ใน เวลาที่เหลืออยู่ของเรานะครับก่อนที่เราจะกลับไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและถ่ายทอดระบบอย่างนี้ไปสู่คนรุ่นต่อๆไปด้วยนะครับเอาละครับพี่น้องครับเรากลับมาต่อเนื่องเลยนะครับในซูเราะห์ซะบะนะครับยุสที่22นะครับต่อเนื่องในอายะห์ที่30นะครับ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ากุลละกุมมีอาดุยอมิลลาตัสตะคิรูนะอันฮุซาอะตันวะลาตัสตักดิมูน ในตอนที่แล้วนะครับที่ บอกไปนะครับบรรดากุฟฟาริมะกะฮ์เมื่อ ท่านนบีบอกอัลลอฮ์บอกว่าท่านนบีมาเตือนมาแจ้งข่าวสารดี สิ่งที่เขาควรหรือสิ่งที่เขาพูดด้วยการเยาะเย้ยแล้วก็ดูถูกเหยียดหยามนะครับเขาพูดคำว่าไหนล่ะไหนล่ะที่บอกว่าจะเจอไหนล่ะที่บอกว่าจะถูกลงโทษไหนล่ะที่จะบอกว่า อัลลอฮ์จะลงอาซาบบ้างอาจจะโดนนู่นนี่บ้างก็เห็นเจริญเอาเจริญเอา หมายถึงพวกเขา นะฮะเจริญไอ้หนูทำไอ้นี่ก็สำเร็จท่านี้อำนาจก็ล้นมือนะพรรคพวกพลพรรคเต็มไปหมดเลยและไหนล่ะ ไหนล่ะสิ่งที่ท่านนบีอะไรสัญญาไว้เอามาเลยเอาสัญญาที่ท่านบอกไว้มาเลยในคำพูดที่ท่านบอกว่าจะถูกนู่นถูกนี่เอามาเลยเห็นไหมฮะนี่คือคำท้าทายต่อมาครับอัลลอฮฺยิ่งไปเถียงไม่ได้แต่อัลลอฮ์ให้มุมหักเขาเรียกว่าให้มีคำพูดหักมุมของคำพูดเหล่านี้ อัลลอฮ์บอกกับท่านนบีให้นบีกล่าวกับพวกเขาวะฮยูประทานลงมากุลจงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ละกุมมีอาดุเยามิน พวกท่านทั้งหลายจะมีเวลาที่ถูกกำหนดไว้แล้วไม่ต้องรีบหรอก มีเวลา มีถูกกำหนดไว้แล้ว เวลานั้น ช่วงนั้นตอนนั้นมีเวลาลาตัสตะคิรูนะอันฮุซาอะตันวะลาตัสตักดิมูนไม่มีเวลาหรือไม่สามารถที่จะเร่งมันให้เร็วขึ้น สักหนึ่งวิ หนึ่งช่วงหรือจะให้มันล่าช้าไปหนึ่งช่วงพูดง่ายว่าจะล่าช้าจะ ให้มันเร็วขึ้นไม่ได้ นะไม่มีใครจะให้มันเร็วหรือบัญชาได้ เพียงแค่เสี้ยววินาทีก็ทำไม่ได้ นะ ความหมายคืออะไรครับ ความหมายนั่นก็คือว่า ทุกอย่างถูก เขาเรียกกำหนดไว้แล้ว ทุกอย่างถูกระบุไว้เรียบร้อยแล้ว ว่าเวลาใดเมื่อไหร่ที่จะถูกสอบสวนและจะถูกนำเสนอหรือถูก ตัดสิน นะถูกกำหนดไว้หมดแล้ว นะ การเตือนที่ท่านนบีมาเตือน ข่าวสารข่าวดีที่ท่านนบีมาบอกนะไม่ใช่บอกวันนี้พรุ่งนี้ได้รับไม่ใช่ นะ กำลังจะบอกว่าบอกไว้เพื่อให้รู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้น อยู่ที่เราเลือกจะเลือกได้รับสิ่งที่ดีหรือจะเลือกทรยศฝ่าฝืนดื้อดึงรับในบทลงโทษอันนั้น และ เวลาทั้งสองนี้นั้นถูกระบุไว้กำหนดไว้สำหรับพวกท่านทุกคนอยู่แล้วไม่มีใครจะให้มันเร็วขึ้นและไม่มีใครให้มันช้าขึ้นได้ แม้กระทั่งเพียงเสี้ยววินาทีนะครับวะกอลัลลซีนะกะฟะรูลันนุมินบิฮาซัลกุรอาน เมื่อไปไม่ได้ เมื่อเถียงไม่ออก เมื่อไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับนี่คือการดื้อดึงของบรรดากุฟฟาริมักกะนี่คือความดื้อดึงของคนที่ ไม่ยอมรับหรือพูดง่ายๆว่าจะเอาชนะ ในยุคนี้คำพูดนี้ก็คือชัดเจน ด้วยความเข้าใจ จะเอาชนะโดยไม่คำนึงถึงความถูกผิดจะเอาชนะไม่โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องจะเอาชนะโดยไม่คำนึงถึงว่า ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร นะฮะ เขาบอกว่าอะไรครับวะกอลัลลซีนะกะฟะรูบรรดาผู้ปฏิเสธทั้งหลายได้บอกว่าลันนุมินุ ลันนุมินาบิฮาดัลกุรอานเราจะไม่มีวันศรัทธากุรอานเล่มนี้ อูซุบิลละ เห็นไหมพี่น้อง ในอดีตนะ ในยุคที่พวกเขาทั้งหลายกำลังสนทนาโต้ตอบกับท่านนบีซึ่งเป็นรอซูลของอัลลอฮ์นะ กล้าพูด กล้าปฏิเสธ กล้าท้าทายขนาดนี้ ที่บอกว่าเราไม่จะไม่มีวันศรัทธากับ กุรอานเล่มนี้ ไม่ศรัทธาพูดไงว่าไม่เชื่อ นะกุรอานมาบอกยังไงก็ไม่เชื่อ นะ พี่น้องลองมองดูนะครับว่าอดีต คนในอดีต ความรู้การศึกษาอะไรก็แล้วแต่นะครับเทคโนโลยีอะไรก็ยังไม่ใช่ขนาดนี้ และสิ่งที่เขาเจอใครครับเขาเจอกับวะฮยูที่ยังไม่ได้มาทั้งหมด30ยุสนะทยอยมาพูดง่ายว่าอะไรต่อมีอะไรที่มันเกิดขึ้นได้เสมอ และเขาคุยกับใครครับเขาคุยกับรอซูล เป็นผู้ที่อัลลอฮ์เลือกแต่งตั้งให้เป็นรอซูลมารับวะฮยูและมาสอนพวกเราทั้งหลายคือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยังพูดขนาดนี้และวันนี้แหละครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นคนที่ต่อต้านหรือพูดอะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกเลย และก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันจะต้องบอกว่า ทำให้ ศาสนานั้น ถดถอยลงไปไม่มีเลยครับ กุรอานบอกไว้เมื่อ 1,400 กว่าปี กล่าวปฏิเสธขณะวะกอลัลลซีนะกะฟะรูลันนุมินาบิฮาดัลกุรอาน และอะไรต่อครับวะลาบิลลซีบัยนะยะดัย ไม่ใช่แค่กุรอานและอะไรที่มันเกิดขึ้นระหว่างนี้ก็ไม่ศรัทธาเช่นเดียวกัน นะวะลาตะรออิซอลิมูนะ พูดง่ายว่า นำอะไรมาตอนนี้ ท่านนบีนำอะไรมาเสนอคำพูดอะไรมาบอกคำสอนอะไรมาสอน ไม่เชื่อไม่ศรัทธาไม่ยอมรับทุกประการ ถ้าอย่างนี้พี่น้องครับ เราลองมองดูว่าถ้าเราไม่เชื่อไม่ศรัทธาเหมือนกำปั้นทุบดินปิดประตูทุกบานปิดหน้าต่างทุกบานไม่ยอมรับอะไรทั้งสิ้นนั่นคือใคร นั่นคืออะไร อย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่เขามาเตือนมาบอกใครมาสอนเราถ้ามาดแม้นว่าเขาโกหกหรือไม่ดีเขาก็รับไป ถ้าดีแหละครับเก็บมาประโยชน์กับตัวเรา ไม่ได้เสียอะไรเลยครับ ศรัทธา อิสลามเชื่อนบีเสียอะไรครับ นะเสียอะไร นะ ในยุคนั้นนะมีเขาเรียก ผู้นำประเทศบางประเทศส่งคนมาถาม แล้วก็ข่าวสารไปถึงท่านนบีไปถึงเขา คำถามบอกว่าอะไรครับ เขาบอกว่าเป็นนบี คำถามว่าใครตามเขาบ้างใครเชื่อเขาบ้างคำตอบ ส่วนใหญ่เป็นคนจน แล้วทาส เพิ่มขึ้นหรือลดลง นี่คำถาม เพิ่มขึ้น เห็นไหมฮะ นั่นก็กำลังจะบอกว่าถ้ามาดแม้นว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะ กษัตริย์ท่านนั้นบอกว่าอะไร ท่านนบีจะมายืนตรงนี้แปลว่า อิสลามจะมาปกครองตรงนี้ โอ้โหคำพูดอย่างนี้ในอดีตนะ แปลว่าอะไรครับแปลว่าสิ่งที่เขาสอนสิ่งที่เขามาบอกหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับไม่แตกต่างอะไรกับรอซูลคนก่อนหน้านี้เลยที่นำสัจธรรมความเป็นจริงมา แต่แล้วบรรดากุฟาริมะกะบอกอะไรครับ ไม่ศรัทธาต่อกุรอานและไม่ศรัทธาต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่นบีนำมาบอก วะลาตะรออิซซอลิมูนะเมากูฟูนะอินดะร็อบบิฮิม และกุรอานได้บอกว่าเอาละ และเมื่อบรรดาผู้ซอลิมทั้งหลายนี่นะผู้อาธรรมทั้งหลายเขายืนต่อหน้าอัลลอฮ์วันนั้นนะ วันที่พวกเขาทั้งหลายจะมายืนต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือวันไหนครับ ไม่ใช่วันนี้ ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ที่ทุกคนจะเห็นอัลลอฮ์ไม่มี คือวันแห่งการตอบแทนวันที่เขาจากโลกดุนยานี้แหละฮะเจอแล้ว หมายถึงตาย ที่พวกแล้วก็แน่นอนครับอันนั้นอย่างน้อยนะและวันที่จะต้องไปอยู่ ที่อัลลอฮ์จะพิพากษาจะตัดสิน นะ อะไรเกิดขึ้นครับ ยารจิอุบะฎุฮุมอิลาบะฎิลกอล พวกเขาทั้งหลายก็จะหันทบทวนกลับมาซักไซ้กันกลับมาครับในเรื่องคำพูดต่างๆยะกูลุลลซีนะสุดอิฟูลิลลซีนัสตักบรู คนอ่อนแอทั้งหลายผู้ตามอ่ะเขาเรียกผู้ตามพวกอ่อนแอผู้ที่เป็นเขาเรียกจะว่าคนจนก็ว่าได้นะคนที่อ่อนแอคนที่เป็นผู้ตามทั้งหลายเนี่ยหรือลูกน้องทั้งหลายนี่นะ ในอดีตก็คือพวกทาสเนี่ย ในอดีตก็คือผู้ที่เขาเรียกว่าหวังว่าเจ้านายหวังว่าคนรวยจะได้ช่วยเหลือจะเขาเราเชื่อคนรวยเขาจะได้ปกป้องเราเขาจะได้มี น้ำเลี้ยง มาให้เราตลอดเราจะได้อยู่สบายคนเหล่านี้จะบอกไงครับ ยะกูลุลลซีนะสุดอิฟูผู้อ่อนแอในกลุ่มพวกเขาทั้งหลายก็จะพูดว่าพูดกับใครครับพูดกับบรรดาผู้ที่ตะกับบรทั้งหลายคือผู้ใหญ่โตทั้งหลายในยุคนั้น เมื่อยืนต่อหน้าอัลลอฮ์แล้วพวกเขากล่าวว่าเราลาอันตุมลากุนนามุมินีน พี่น้องลองดูครับ ถ้าไม่มีพวกท่านนะ ผู้อ่อนแอทั้งหลายจะบอกกับผู้ที่ตะกับบรคือผู้นำของพวกเขาบอกว่าถ้าไม่มีพวกท่านทั้งหลายนะเราคงเป็นผู้ศรัทธาแล้วล่ะ เห็นไหม วันตอนอยู่บนโลกดุนยาเคลื่อนไหวได้คิดได้วัน เขาเรียกกลางคืนกลางวันมาตลอดเรามีชีวิตอยู่ทำดีก็ได้ทำชั่วก็ได้ นะไม่คิดไม่ไตร่ตรอง แต่ยังคงดื้อดึงปฏิเสธตะกับบรหยิ่งยโสโอหัง พูดจาเขาเรียกว่า แข็งกระด้าง นะ หยาบคายกับท่านนบี ไม่ศรัทธาไม่เชื่อ กับกุรอานไม่เชื่อกับสิ่งที่นบีนำมาและวันนั้นมาดูครับอัลลอฮ์เห็นว่าเราตะรอถ้าท่านจะเห็นว่าบรรดาซอพวกซอเลมทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือผู้ตามนะอันเดียวกันเลยหมายถึงอยู่ในกลุ่มเดียวกันคือผู้ที่ปฏิเสธ เมื่อต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮ์ท่านี้แหละ หันซ้ายหันขวามองกันแล้ว และต่างคนต่างหาวาทกรรมแล้ว นะผู้อ่อนแอกว่าก็จะบอกกับผู้ที่แข็งแรงกว่าหรือผู้ที่เป็นผู้นำว่า ถ้าไม่มีพวกท่านนะ ถ้าไม่มีพวกท่านนะถ้าพวกท่านไม่มานั่นนะพวกเราก็กลายเป็นมุสลิมแล้วล่ะเราคงแปลผู้ศรัทธาแล้วล่ะ มันก็ดูเหมือนว่าการผิดพลาดของเขาการที่เขาไม่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และไม่ศรัทธาต่อท่านนบีไม่อยากเป็นมุสลิมนั้นเนื่องจากใครครับหัวหน้าของพวกเขาเนื่องจากผู้นำของพวกเขาเนื่องจากคนรวยของพวกเขา พวกคนรวยก็โดนแล้ว พวกคนรวยหรือผู้นำก็จะอะไรฮะรู้สึกว่าตัวเองโดนกล่าวหาแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับกอลัลลซีนัสตักบารูลิลลซีนัสตุดอีฟูบรรดาผู้ที่ เขาเรียก ผู้ที่มีอำนาจผู้ที่มีเกียรติผู้ที่มีศักดิ์ศรีในดุนยานะพูดถึงในดุนยานะในยุคนั้นนะก็กล่าวกลับไปตอบกลับกับบรรดาลูกน้องข้าทาสบริวารของเขาว่า อะนะฮนูซอดัดนากุมอานินฮุดา เราห้ามท่านไม่ให้ได้รับทางนำกันนั้นหรือ พี่น้องลองดู คำพูดต่างกันเลยนะ อันเนี้ยอัลลอฮ์บอกให้รู้ว่าคนเหล่านี้จะเถียงกันในวันนั้น คนเหล่านี้จะโยนความผิดให้ซึ่งกันและกันในวันนั้น และคนเหล่านี้จะเอาตัวรอดเพราะรู้ว่า โทษ ข้อผิดพลาด อะไรที่มันเกิดขึ้นไม่มีใครจะช่วยอะไรได้ และมันไม่มีทางรอดเขาเรียกว่าไม่มีทางหนี นะไม่มีทางหนี อายะห์ก่อนหน้านี้หมายถึงว่าสุเราะห์ก่อนหน้านี้บอกว่าอะไรครับ เวลาพวกคนเหล่านี้ตกในนรกแล้วเนี่ยด้วยความเจ็บปวดด้วยการทรมาน ของนรกนะของการลงโทษนะ เขากล่าวว่าไงครับ เขาบอกกับมาลาอิกะฮ์ที่เฝ้านรกที่เฝ้าอาซาบบอกว่า ไปบอกกับอัลลอฮ์หน่อยได้ไหมให้เราตายไปเถอะ ให้เราตายไปเถอะ นะ แปลว่าอะไรครับ ตายถึงจะเจ็บหรือจะอะไรก็แล้วแต่มันได้จบไงเขาคิดว่าจบไง แต่วันนั้นอย่าลืมพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นยุคเราหรือยุคไหนก็แล้วแต่ตั้งแต่นบีอาดัมจนถึงเราวันนี้และถึงวันกิยามะห์เราตายครั้งเดียวท่านพี่น้องตายครั้งเดียวนะ เกิดสองครั้งหมายถึงฟื้นมาสองครั้งเกิดครั้งแรกคือเกิดครั้งแรกที่เราเกิดจากครรภ์มารดาครั้งที่สองก็คือวันฟื้นคืนชีพและจะไม่ตายอีกแล้ว แต่คนเหล่านี้ครับถูก ลงโทษถูกอาซาบใน นรก บอกอะไรครับขอให้เราตายเถอะมันจะได้จบจะได้ทนไม่ไหวแล้วแต่ไม่ไหวก็ต้องทนเพราะไม่มีแล้ว นี่คือเป็นบทเรียนนี่เป็นข้อเตือนที่เป็นสิ่งที่กุรอานบอกกับพวกเราทั้งหลายดังนั้นบรรดาผู้นำหรือบรรดาผู้ที่ เขาเรียก ตะกบฏทั้งหลายเนี่ยกล่าวกับผู้อ่อนแอ กล่าวกับผู้นำกล่าวกับผู้ที่อยู่ใต้การบังคับบัญชาของเขาว่าอานะนุซอดัดนากุม อานิลฮุดา เราน่ะเหรอที่เป็นผู้ที่ขัดขวางพวกท่านให้ออกห่างหรือให้ไม่ได้ให้รับทางนำบะดะอิสยาอะกุม หลังจากที่ทางนำข้อชี้แจงความจริงมายังพวกท่านทั้งหลาย จริงเหรอ เห็นไหม เอาตัวรอดพูดง่าย เอาตัวรอด ทั้งที่บนดุนยาบอกว่าอะไรครับ ดุนยาบอกว่าอะไรฮะ ว่าคนที่ตามท่านนบี ว่าคนที่มารับอิสลามเป็นผู้ที่อ่อนแอเป็นผู้ที่หลงผิดเป็นนู่นเป็นนี่เรานะอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง เรียกร้องให้มวลชนเรียกร้องให้ทุกคนเชื่อปฏิบัติตามใครไม่เชื่อก็เข็นฆ่าใครไม่เชื่อก็ เขาเรียกทรมาน เพราะเป็นยุคแห่งการป่าเถื่อน นะกฎหมายอยู่อำนาจของคนมีตัง กฎหมายอยู่อำนาจของ ผู้บริหารเผ่าบริหารเมือง เห็นไหม คิดตอนนี้พรุ่งนี้เปลี่ยนก็ได้ นะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตตั้งแต่จนกระทั่งมาถึงวันนี้ นะ ดังนั้นแน่นอนอย่างยิ่งครับการถกเถียงที่เกิดขึ้นที่อัลลอฮฺซุลาให้ได้เราได้รู้นะว่า วันนี้ถ้าเราเชื่อแบบหลับหูหลับตาเชื่อวันนี้ถ้าเรายอมรับแบบหลับหูหลับตาโดยไม่ศึกษาไม่ไตร่ตรองไม่ถามสักนิด ไม่คุยกันสักหน่อย ว่าที่มาที่ไปของคำพูดเหล่านี้ที่มาที่ไปของคำที่ให้ฉันต้องเชื่อท่านฉันต้อง อยู่เป็นพวกท่านเนี่ยมีอะไรไหม นะนอกเสียจากเงินนอกเสียจากอำนาจตำแหน่งมีอะไรอีกหรือเปล่า เห็นไหมในขณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มาบอก พร้อมตัวอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตซึ่งพวกเขาทั้งหลายก็รู้ดีมากกว่า หมายถึงรู้ดีก่อน นะ จนกระทั่งอายะห์กุรอานท่านนบีไม่เคยอ่านหนังสือครับไม่เคยอะไรทั้งนั้นแต่รู้เรื่องราวของนบีอาดัม ซึ่งคนเหล่านี้เขาอ่านหนังสือได้เขาศึกษาหนังสือได้เขาอ่านเป็นทุกอย่างเขารู้มันเป็นเรื่องแปลกแต่นบีอ่านไม่ได้รู้ได้ไงแล้วละเอียดด้วย ไม่ใช่นบีอาดัมอย่างเดียวครับนบีท่านทุกๆท่านรอซูลทุกๆท่านเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงไหนอย่างไรนบีบอกไว้อย่างละเอียด ถ้าใช้สติ ไตร่ตรองสักหน่อยรับฟังสักนิดหนึ่ง ก็จะไม่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ ดังนั้นเรื่องราวที่บรรดา กุฟาร์มักกะหรือบรรดาผู้ที่ปฏิเสธถกเถียงกันในวันนั้น อัลลอฮ์ให้เรารู้ให้เราบอกเราวันนี้ให้เราได้ตระหนักว่าถ้าเรายังใจอ่อนถ้าเรายังเชื่อแบบ เขาเรียกหลับหูหลับตาเชื่อแบบ ไม่มีสติเนี่ย ไม่แตกต่างอะไรกันเลยครับและสุดท้ายเราอาจจะพูดว่าอาอูซุบิลละ นะถ้าไม่มีพวกท่านพวกเราคงสบายพวกเราคงศรัทธาพวกเราคงเป็น ผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วนะและแล้วทำไมครับ บรรดาผู้นำทั้งหลายเพื่อจะเอาตัวรอดก็บอกว่าบัลกุนตุมมุจริมีนพวกท่านน่ะพวกเจ้านั่นแหละ เป็นผู้ที่ซอเลม เห็นไหม ทั้งที่ตอนดุนยาเป็นไงครับเป็นพวกเดียวกันอยู่ด้วยกันทำทุกอย่างด้วยกันเชื่อฟังผู้นำที่ผิดและสุดท้ายไปเถียงกัน ก็ต่างคนต่างเอาตัวรอดทั้งสิ้นนะนี่คือสิ่งที่กุรอานบอกให้พวกเราทั้งหลายนะครับว่าศาสนาที่อัลลอฮ์กำหนด ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาสอนมาบอกกับเราโดยอัลกุรอานเป็นธรรมนูญนี้นั้นและเรื่องใดก็แล้วแต่พี่น้องครับเราก็ต้องพยายามที่จะศึกษาพยายามที่จะเรียนรู้คำถามไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะถามถ้าไม่รู้คำถามไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าเราสงสัยเพื่อกระจ่างว่าสิ่งที่ทำสิ่งที่ปฏิบัติ ภาคผลผลบุญใครจะเป็นผู้ให้ตรงนี้แหละครับที่เราจะต้องศึกษาและพยายามที่จะวางตรงนี้เป็นบรรทัดฐานของการเข้าใจในบริบทของศาสนาต่อไปนะครับพี่น้องครับเวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮำหมัดอาลี นัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน